โอเคครับกราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวไทยด้วยนะครับผมมาอยู่กับช่อง TNP Abie นะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิว CBR 150 นะฮะ บอกเลยว่าคันนี้ แปลงทั้งดุ้นเลยนะทุกคน บางคนถามว่าแม่งอะไรนะ ตัวที่อะไรนะ
รถเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
นี่จะเป็นการแปลงทั้งคันอ่ะของเจ้าของนี่ก็จะเป็นเจ้าของนะฮะ นี่
เจ้าของชื่ออะไร
บอนซ่า
บอนซ่า
บอนซ่าตากล้องซิ่งครับผม
โอ
เย็ดเท
ติดตาม
เคฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย
บอนซ่าตากล้องซิ่ง
โอเค
นี่เราจะมาเริ่มไล่จากชุดบนนะว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนมาดิ นี่จะมีอะไรมึงเจ้าของรถก็มารีวิวดี
ฮะ อันนี้มัน อะไรกันสะบัดบ่
โดนมาเท่าไหร่ครับตัวนี้
500
ของแท้ของปลอม
ขอแท้
ของแท้500
แล้วก็ไล่เป็นน็อตทองทั้งดุ้นนะชุดบน
ทองแท้ทอง
อันนี้คืออะไรเหรอฮะน้องๆ
อะไร
ตัวนี้คืออะไรเหรอ
ของ R15 ไม่ไปชนกับคู่กรณีก็เลยขโมยของคู่กรณีมา
โอ้ เฮ้ยนี่ที่เด็ดเลยผมอยากรู้ว่านี่ทำไงบ้างครับเนี่ย
อันนี้ก็คือ
จานคู่ทุกคน150 จานคู่อ่ะ
เฮ้โอ้โหใครเห็นหรือเปล่าน้องๆใครเห็นหรือเปล่าถามก่อนจานคู่อ่ะ
แล้วก็มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้คาร์บอนทั้งคันเลยนะเนี่ย
โอ้ใครหุ้ม
กู คาร์บอนนี่โดนมาเท่าไหร่ฮะ
กูไม่รู้จำไม่ได้แล้วแม่ง
แล้วกูทำกูก็คิดราคากูก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่พี่สงสัยว่าไฟท้ายอ่ะรีวิวไฟท้ายให้หน่อย
เดี๋ยวมารีวิวไฟท้าย
พี่ต้องมาถามดิ
นี่ไฟท้าย นี่อันนี้เรียกว่าไฟท้ายนะทุกคน
อะไร
เขาเรียกไฟท้าย นี่เขาเรียกไฟท้าย นี่จะมารีวิวนี่ผมเพิ่งอันนี้ผมเพิ่งทำให้มันไปดีกว่าคาร์บอนทั้งลำเนี่ยผมก็คือผมเป็นคนติดเอง ใครที่สนใจก็มาทำได้นะทุกคนร้านโฟกัสซาวที่เชียงยืนจังหวัดมหาสารคามเนี่ยแหละเป็นร้านเครื่องเสียง
มีเพจไหม
ไม่มีเพจ
ไม่มีเพจเอาแปะชื่อร้านก็ได้
อยาก add เฟซมาถามเลยก็ได้ฟิล์มไม่ซีเรียสฟิล์มไม่ซีเรียสนะทุกคน
ชื่อเฟซเลยอะไร โอเค
สำหรับใครที่อยากได้คาร์บอนหรือติดสติ๊กเกอร์อย่างนี้ก็ผมก็รับทำนะ ราคาอยู่ตามขนาดชิ้นว่าจะอยู่ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กอยู่ตามราคาแล้วผมตีราคาอีกทีนึงว่าเท่าไหร่อย่างเงี้ย หน้าแดงอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะเมา นี่ผมเพิ่งติด
เมื่อไอ้ไม่ หมดไปกี่กลมแล้ว
3-4 กลมนะ
หน้าแดงนะ
แล้วก็นิดนึงนะ ก็อาจจะเป็นนี่แต่ก่อนเคยทำเป็นล้อโตนะคันนี้
แล้วทำไมเป็นเปลี่ยนเป็นล้อเล็กอ่ะ
ใส่เป็นล้อขนาดเท่าไหร่นะ
170
170นะทุกคน เป็น CB คันเดียวของโกสมที่ล้อโคตรพ่อโคตรแม่โตเลยนะทุกคน
150
นี่นะ ก็ไม่ได้แอคนะทุกคน CB คันนี้แดก R3 มาก่อนนะ
ก็เฮียเลย
ใช่เหรอ แล้ว
CB
ไอ้คันนั้นเป็นรถใครวะ
คันนั้นเนี่ยรถเจ้าของช่องแต่ผมแอบเจ้าของช่องไปยกเมื่อคืนเจ้าของไม่รู้หรอก แอบขโมยรถไปเมื่อคืนไม่รู้หรอก
แล้วปั๊มล่างได้แต่งไหมแล้วท่ออะไรเนี่ย
ท่อเป็นอะไรนะ Akrapovic Shorty ฟังเสียงไหม
โอเค
โอเคเราจะมารีวิวนะ นี่ก็ แบกอาสามาแล้วทุกคนคันนี้บอกไว้ก่อน เสียงไล่บอลแบบสี่สูบเอาใหม่นะ
เอ้าทำไมดับไปทีนี้
ลูกโตลูกโต
ทุกตัวต้องเบิ้ลคันเร่งด้วยดิ
เฮ้ยลูกโต เสียงสี่สูบไล่บอล แล้วก็จะเป็นเสียงของ
กูนึกว่าเสียงคานแห้งไอ้สัสลิงกูลิงกูลิงกูลิง
กิลิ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  โอเคสำหรับนี่ก็จะเป็นเด็กข้างไข่ของเรานะทุกคน
เด็กข้างไข่
เด็กข้างไข่ใช่ไหม เอาไอ้เหี้ยนี่ โอเคสำหรับใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคน
ไม่ต้องสนอะไรนะไม่ต้องสนเหี้ยอะไรนะไอ้สัตว์
กินเหล้าต่อ